สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดถูกหวย สามสิบ ล้านผู้กองมาเหนือดวงงวดนี้ชีวิตพลิกรวยทันตาเห็นวันที่ สิบหก สิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจ เฟซบุ๊ก สภ.เมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตรได้โพสต์แสดงความยินดีกับนายตำรวจยศร้อยตำรวจเอกนำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ หมายเลข ศูนย์สี่หก เจ็ดห้าศูนย์ งวดที่ สามสิบเอ็ด ชุดที่ ยี่สิบหก จำนวน ห้า ใบมูลค่า สามสิบ ล้านบาทมาแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานกับพนักงานสอบสวนสำหรับนายตำรวจผู้โชคดีกลายเป็นเศรษฐี สามสิบ ล้านเป็นนายตำรวจประจำกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรหลังเดินทางมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานกับพนักงานสอบสวนแล้วก็ได้เดินทางกลับทันทีขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ